เมนูสุดท้ายนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากโครงการในพระราชดำริซึ่งเป็นโครงการสุดท้ายเรียกว่าโครงการช่างหัวมันในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับเราจะนำมันเนี่ยมาทำเป็นขนมหวานโดยเรียกว่าทาร์ตมันม่วงนั่นเองมันรสชาติหวานๆนะครับผมเข้าใจว่ามันน่าจะเข้ากันกับทาร์ตได้ดีมากๆเดี๋ยวลองไปทำกันเลย ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาลงมือทำทาร์ตมันม่วงของเรานะครับเรามาทราบที่มาของโครงการนี้กันดีกว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยทรงงานหนักมากแล้วก็โครงการช่างหัวมันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นโครงการในพระราชดำริโครงการสุดท้ายที่ในหลวงเนี่ยทิ้งไว้ให้พวกเราก่อนหน้านี้นะครับขณะที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ย เสด็จประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวลหัวหินเนี่ยก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งได้นำหัวมันมาถวาย ก็ได้วางเอาไว้ทิ้งเอาไว้ ที่เล่ากันมาคือทิ้งไว้บนตาชั่งหลังจากนั้นเนี่ย ก็ เสด็จกลับไปกรุงเทพอะไรต่างๆนานาแล้วก็กลับมาอีกทีเวลาผ่านไปปรากฏว่ามันที่ถูกตั้งเอาไว้เนี่ยปรากฏรากออกมา พระองค์ก็เลยให้ชื่อโครงการใหม่นี้ว่าโครงการช่างหัวมันโดยสะท้อนว่า หัวมันนะครับเวลามันอยู่เฉยๆเนี่ยมันยังสามารถที่จะพยายามมีชีวิตรากงอกออกมาได้ นับประสาอะไรกับเอามันเนี่ยไปลงดิน พระองค์เลยแสดงให้ดูว่าพื้นที่ของโครงการช่างหัวมันถึงแม้ว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากเราก็สามารถที่จะ เพาะปลูกหรือว่าทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยงอกงามได้การใช้ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะลำบากยากเย็นแค่ไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะงอกงามได้เช่นกันเหมือนกันอ่ะวันนี้เริ่มต้นทาร์ตมันม่วงแป้งทาร์ตนะครับก็เหมือนกับแป้งทาร์ตที่เราเคยสาธิตกันมาก่อนแล้วเราก็ต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ย200 กรัมมาร่อนซะก่อน วันนี้เราจะใช้ตัว food processor ช่วย ผงฟู1ช้อนชาใส่ไปนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ50 กรัมจากนั้นนะครับใส่เกลือไปตัดรสชาตินิดนึงประมาณ1/4ช้อนชาเราจะปั่นให้เข้ากันแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แค่นี้เอง เนยเย็นๆ80 กรัมนะครับแล้วเราจะปั่นให้เนยเย็นกับแป้งเข้ากันก่อนหน้านี้ที่เราเคยสาธิตขึ้นมาแล้วคือว่าเราจะใช้วิธีเอาเนยกับแป้งของแห้งเนี่ยมาถูถูถูให้เป็นทรายใช่ไหมครับตอนนี้เราใช้วิธีปั่น เดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ถ้วยไว้1ฟอง นี่ ตามด้วยกลิ่นวานิลา1ช้อนชานะครับ พอเป็นก้อนนะครับแปลว่าได้แล้ว เราจะเอาพลาสติกแรปจับให้เป็นก้อนนะครับ นำเข้าตู้เย็น1ชั่วโมงแล้วค่อยเอามารีดแล้วกุพิมพ์นะครับ ไประหว่างที่รอแป้งทาร์ตนะครับเราสามารถที่จะนึ่งมันม่วงของเราไว้ก่อนได้ใช้น้ำต้มให้เดือดอย่างนี้เลย นึ่งมันม่วงนะครับอย่างน้อยต้องมี 25-30 นาทีจนเขาสุกถึงข้างใน ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปแล้วเราก็จะมาเทสกันดูว่ามันม่วงของเราเนี่ย สุกนุ่มดีหรือยังวิธีการเทสนะครับใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้หรือว่าเราใช้มีดก็ได้ถ้าจิ้มเข้าไป ลึกโอ้โหแบบลื่นอย่างเงี้ยลื่นมากลื่นมากแสดงว่าเขาสุกนุ่มดีแล้วทั่วถึงกันทั้งลูกเดี๋ยวปิดไฟก่อนร้อนมากใช้มือจับเอาผ้าเนี่ยรองนะครับเดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่รองอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้ วางปึ๊บแล้วเราก็ใช้มีดนะครับปอกมันควันขึ้นฉุยเลยกำลังร้อนแบบสุดๆในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะช่วยส่งเสริมโครงการในพระราชดำริของในหลวงได้โดยการใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ต่างๆเพื่อที่ต่อยอดต่อไปนะครับ มันม่วงร้อนๆนะครับเราจะมาบดผ่านตะแกรงเลย นะครับกดลงไปเลยนี่ ถ้ามันเขาสุกดีเนื้อจะละเอียดและบดง่ายมาก ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทาร์ตจำนวน 10-12 ชิ้นจะใช้เนื้อมันม่วง 280 กรัมนะครับที่นึ่งแล้วด้วยสุกแล้ว ตัวที่จะทำให้เขาเข้มข้นขึ้นก็คือตัวครีมแล้วก็เนยครีม 100 กรัมพอแล้วก็น้ำตาลเนี่ย50 กรัมเนยสดชนิดจืด 30 กรัมตัดรสด้วยเกลือนิดนึงรับรองว่าอร่อยขึ้นหยิบมือนะครับเพื่อนๆผสมคร่าวๆให้เข้ากัน เมื่อผสมพอเข้ากันดีแล้วนะครับเอาเข้าไมโครเวฟ1 นาทีพอได้แล้วนะครับ เราใช้ตะกร้อมือเนี่ยตีผสมส่วนผสมให้เข้ากัน พอได้ไส้ทาร์ตมันม่วงแล้วนะครับเอาเข้าตู้เย็นก่อนพักให้เขาเย็นตัวเต็มที่แล้วแป้งทาร์ตอบเสร็จนะครับแล้วค่อยมาบีบใส่แป้งทาร์ตกันไป ตอนนี้นะครับไส้เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการก็คือว่าเราจะรองด้วยกระดาษซิลิโคนแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็ใช้ไม้คลึงคลึงได้เลยนะครับคลึงให้แป้งเนี่ยเรียกว่าบางมากๆบางประมาณสัก2 มิล จากนั้นนะครับผมจะใช้ตัวถ้วยที่มาอบเป็นฐานของทาร์ตเนี่ยประมาณขนาดนี้นะครับโดยใช้ วงแหวนวงกลมเนี่ยกดลงไปที่แป้งที่เรารีดไว้ เศษแป้งส่วนเกินเราก็จะเอาออก เอาแป้งที่ตัดนะครับ วางลงพิมพ์ต้องรีบทำหน่อยไม่งั้นแป้งเราจะละลาย แป้งเศษแป้งที่เหลือนะครับอย่าทิ้งเราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวอีกรอบหนึ่งแล้วมารีดแล้วกรุพิมพ์เพิ่มได้ ตัวแป้งที่เรารีดมาแล้วให้กรุลงพิมพ์นะครับเราต้องไล่อากาศออกด้วย ขอบที่เกินออกมานะครับเอาแบบนี้ก็ได้หรือใช้มีดปาดก็ได้ปื๊ดลงไป เอาเศษแป้งออก เอาเข้าตู้เย็นเลยนะครับอย่างน้อยประมาณสัก 20-30 นาที มาแล้วนะครับตอนนี้ผ่านไป 30 นาทีเย็นเจี๊ยบก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบนะครับเตาอบอุ่นอุณหภูมิไว้ 180 องศาเรียบร้อยถาดให้อยู่ปรับ1 ใน 3จากข้างล่างนะครับแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มตรงก้นถาดอบ จากนั้นนะครับรีบเอาเข้าเตาอบเลยเพราะตอนนี้แป้งทาร์ตยังเย็นอยู่ หมดเวลานะครับนี่ อันนี้คือแป้งทาร์ตที่เราอบมาแล้ว 20 นาทีเราจะพักแป้งให้เขาคลายร้อนแล้วจึงเอาไส้ที่เราพักในตู้เย็นเนี่ยมาบีบใส่ครับ ตอนนี้นะครับทาร์ตของเราเย็นตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวไส้มันม่วงของเราก็พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง อร่อย แป้งทาร์ตเนี่ยครับกรอบ แล้วก็ไส้มันม่วงไม่ได้หวานมากรสสัมผัสที่เนียนละเอียดของมันม่วงนะครับตัดกับความกรอบของแป้งทาร์ตได้ดีมากๆเลยครับอร่อยมาก เดี๋ยวไปจัดจานกันเลย วิธีง่ายๆเลยนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยระลึกถึงในหลวงได้อยู่เสมอนะครับก็คือทำความดีนะครับใช้ชีวิตอย่างพอเพียงและสานต่อในสิ่งที่พ่อทรงทำไว้ให้พวกเราตลอดชีวิตของท่านนะครับ ตอนนี้เราได้ใช้มันม่วงมาทำแล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันเลย ทั้ง 3 เมนูตามรอยพ่อก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูที่เรียบง่ายพอเพียงแต่เต็มไปด้วยคุณค่านอกจากความอร่อยที่ได้แล้วยังอิ่มใจด้วยลองไปทำตามกันดูนะครับ ด้วยความระลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้นะครับทางรายการ CIY จึงได้นำเสนออาหารจากพ่อในครั้งนี้เพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วอยากทำบ้างเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing ทำแล้วอร่อยแล้วอย่าลืมเจริญรอยตามรอยเท้าของพ่อนะครับผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ทุกยูเซนนะครับ
new tv เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต